สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มพิชิตใจลูกวัยรุ่นนะครับ วันนี้เรามากันตอน สองทุ่มประมาณ เก้า นาทีนะครับ เปิดเข้ามาเร็วเพื่อหวังจะให้ทุกคนนะครับ ได้เตรียมตัวที่จะมาเรียนรู้วันนี้เป็น อี พี ที่สำคัญมากเลย อี พี ที่สี่นะครับ ผมตั้งชื่อว่า เอ่อ เติมเต็มความรักนะครับ เพราะว่าจะเป็น อี พี ที่จะมาแบ่งปันถึงแนวคิดหรือวิธีการที่จะแสดงความรักกับลูกของคุณนะครับ จริงๆแล้ววิธีการแสดงความรักเนี่ยมีหลายแบบมากเลยบนโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ มีทั้งได้ผลแล้วก็ไม่ได้ผล วันนี้จะมาแบ่งปันว่าวิธีใดที่ได้ผลบ้าง แล้วก็นอกจากได้ผลแล้วเนี่ย มันยังเป็น วิธีที่ ถ้าคุณทำ มันจะนอกจากได้ใจลูกนะครับ เก็บแต้มความสัมพันธ์แล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้แบบ ไม่ต้องกังวลว่า มากไปจะเป็นการสปอยลูกหรือเปล่าด้วยนะฮะ โอ้ ผมว่ารู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ แล้วก็มีหลักคิดของการจำได้นะครับ โอ้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ <laughs> หลายท่านนี่จริงๆนี่ดูจากชื่อแล้วอยู่ในคอร์สติดเกมด้วยนะครับ แล้วก็แทบจะเปิดต่อกันเลยใช่ไหมครับผม ขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่อุตส่าห์แบบ ให้เกียรติกันในการมาฟังไลฟ์กันแบบนี้ลงกันสองคอร์สเลย เอ่อ โอเค มาเรามาสู่ เนื้อหาของเรากันนะครับ วันนี้เติมเต็มความรัก ผมใช้หลักคิดหนึ่งนะ เป็นหลักคิดที่ผมใช้ประจำมากในการ อยู่กับวัยรุ่น อันนี้พูดจากประสบการณ์เลย ผมใช้หลักคิดที่เรียกว่า The Five Love Language หรือ ห้า ภาษารัก จริงๆ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เป็น เอ่อ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่เขียนในเชิงของความสัมพันธ์อย่างเข้าใจแล้วก็ใช้ได้ผลมากๆ จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าในทางจิตวิทยานะครับ ห้าภาษารักเนี่ยเปรียบเสมือนนิ้วมือของคนเราห้ามือ ห้านิ้วเนี่ยแหละ คนเรามีห้านิ้วเนาะ แต่เวลาที่เราให้ความรักเนี่ย มันจะมีบางนิ้วนะ ที่ สำคัญตรงจริต แล้วก็ถูกใจผู้รับมากเป็นพิเศษ สิ่งที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้เนี่ยก็คือห้าตัวที่ทำให้ลูกของคุณมีความสุข แล้วก็คุณยิ่งทำมันก็ยิ่งเก็บแต้มความสัมพันธ์ และที่สำคัญก็คือแนวคิดของห้าภาษารักนะครับ มันมีสิ่งดีๆอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งห้าข้อ แล้วผมไม่สนับสนุนให้คุณทำทั้งห้าข้อด้วย ใครทำห้าข้อเลย ใช้ห้าข้อแบบทุกวันทุกวันเลยเนี่ย คุณ คุณจะเหนื่อยมากเลยนะครับ มัน มันจะรู้สึกแบบ โอ้โห หมดพลัง ไม่มีพลังไปทำอย่างอื่นเลย ดังนั้น เดี๋ยวจะดูกันว่าลูกคุณอยู่ภาษาไหนนะครับแนวคิดของการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแนวคิดของ Five Love Language เนี่ยนะครับก็คือเป็นการรับรู้ความรักของแต่ละคนที่แตกต่างกันเหมือนนิ้วห้านิ้วที่ผมบอกเนี่ยแต่ละนิ้วมันไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนชอบนิ้วโป้งบางคนชอบนิ้วชี้บางคนรักนิ้วก้อยบางคนประทับใจนิ้วนางบางคนรู้สึกขาดไม่ได้กับนิ้วกลาง สังเกตว่าแต่ละนิ้วมีความรักความชอบความถนัดที่แตกต่างกันดังนั้นมนุษย์ก็มีความถนัดในการรับ ความรักที่แตกต่างกันด้วยครับ ความถนัดเนี้ยถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์จะกลายเป็นว่า เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเราแค่ทำในสิ่งที่ถูกใจเขาก็พอ เขาชอบอันนี้เราก็ทำอันนี้ เขาไม่ชอบอันนี้เราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยทำใช่ไหมครับคุณก็จะประหยัดเวลาประหยัดพลังงาน แต่ถ้าไม่ใช้อย่างเกิดประโยชน์ หรือรู้แล้วไม่ใช้หรือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็จะกลายเป็นว่าทุ่มเทความรักให้กับลูกแบบที่เราอยากให้ไม่ใช่ลูกอยากได้ ฟังประโยคนี้นะครับเราทุ่มเทความรักในมุมที่เราอยากให้ด้วยวิธีการที่เราเคยชินอยากให้ถนัดเราไม่ทันได้คิดนะครับบางคนชินกับการที่ถูกเลี้ยงมาแบบนึงก็เลยให้แบบนั้นไปบางคนเป็นคนที่ชอบกอดสมมุตินะก็เลยกอดลูกแต่ปรากฏว่าลูกไม่ชอบกอดก็เป็นอย่างนั้นไป หลายคนก็เลยสงสัยว่าอู้โค้ชจะปฏิสัมพันธ์กับเขายังไงอ่ะเก็บแต้มยังไงอ่ะเขาไม่ชอบแบบนี้อ่ะแม่ทำอะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่โอเคนั่นก็แปลว่าคุณให้ผิดช่อง นะครับถ้าผมจะต่อเนี่ยโน้ตบุ๊กชาร์จไฟผมก็ต้องเลือกปลั๊กที่มันเข้ากัน นั่นคือแนวคิดของ Five Love Language นะครับห้าภาษารักมีอะไรบ้างเรามาลองดูกันตัวแรกก็คือ word of affirmation word of affirmation ภาษาไทยก็คือแปลเป็นไทยง่ายๆเอาแบบเข้าใจง่ายก็คือภาษาแห่งคำพูดนั่นแหละ ภาษาแห่งคำพูด พูดจาดีๆอ่อนหวานอ่อนโยน บอกรักคำชมใช่ไหมครับการพูดกันโดยใช้เสียงเบาๆคุณรู้ไหมเวลากระซิบเนี่ย เสียงมันจะดูน่าฟังมากกว่าใช้เสียงแรงๆการพูดกับวัยรุ่นโดยใช้เสียงที่นุ่มนวลมาวัยรุ่นอยากฟังมากกว่าการใช้เสียงที่ ดุด่าว่ากล่าว อ่อนโยน ย่อมได้ผลมากกว่าเสียงตะโกน อ่อนโยนย่อมได้ผลมากกว่าเสียงตะโกน นี่คือ word of affirmation กฎข้อแรกหรือไม่ใช่กฎข้อแรกสิ ภาษารัก ช่องทางแรกๆที่ ถ้าใครชอบ ถ้าลูกคนไหนชอบชอบข้อนี้ ลูกคนไหนเป็นคนที่ชอบให้พ่อแม่พูดจาดีๆด้วย คุณพูดจาดีๆกับเขาทุกวันเลยนะครับ วันละเป็นร้อยๆรอบก็ยังได้ คุณไม่ต้องกลัวลูกเหลิง หลายคนโดยเฉพาะครอบครัวคนจีนที่ผมเคยเจอนะครับ กลัวลูกเหลิง เอ่อ เวลาจะชมลูกหรือพูดจากับลูกดีๆ กลัวลูก เอ่อ เหลิง หรือกลัวลูกไม่พัฒนาตัวเองเพิ่มเติมเนาะ เพราะเราโฟกัสพูดแต่เรื่องดีๆ คุณหารู้ไหมครับ สมัยนี้เนี่ย ยิ่งลูกคุณชอบคำพูดดีๆ word of affirmation คุณยิ่งต้องทำกับเขาบ่อยๆ สมัยนี้ยิ่งต้องทำบ่อยๆ ใครเคยฟังนิทานชาดกเรื่องโคนันทวิสารเนี่ย จะรู้เลยว่ามันมีโคอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นโคบ้างบางตำราก็บอกว่าเป็นพุทธะ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไปเป็นชาติก่อนที่จะมาตรัสรู้นะ เป็นชาติก่อนก่อนก่อนมากมากเลยนะครับ ก็ไปเกิดเป็นโค ปรากฏว่าไอ้เจ้าเจ้าของเนี่ย ผู้ชายเจ้าของเนี่ย ก็มีการเอาโคไปพนันว่าใครโคของใครจะเทียมเกวียนจะลากของได้หนักกว่ากัน แล้วก็ไปถึงเส้นชัยได้ถึงก่อนประมาณนั้น มันเป็นการแข่งขันนะครับ เขาก็พนันกันเลย โอ้ย เขาก็มั่นใจมากว่าโคของฉันเนี่ย สามารถลากของหนักๆ แล้วไปถึงก่อนคนโคของอื่นได้ด้วยนะฮะ พนันจนหมดตัวเลย พอเริ่มต้นแข่งปุ๊บเนี่ย เจ้าของอ่ะก็ใช้วิธีการของคนที่เลี้ยงโคคนอื่นๆนะเนาะ ใช้วิธีทั่วไปก็คือไล่ตีไปไปโคไปช่วยก็ไล่ตีไล่เคี่ยน ก็ตะโกน ก็ด่าไอ้โคโง่ไปได้แล้วไปได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้คำพูดที่ไม่ที่ไม่เป็น word of affirmation สักเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าโคนี้มันเป็นโคโพธิสัตว์ไง เออมันเป็นโคโพธิสัตว์ไง ไม่ไป ไม่ไป แพ้พนันสิครับ แทบหมดตัว แต่ด้วยความที่พอหมดตัวปุ๊บเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ย โคโพธิสัตว์ โคที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยนะครับ ก็สำนึกในบุญคุณที่ เอ่อ คนเลี้ยงโคคนนี้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็รู้สึกอยากจะตอบแทน ก็เลยเดินไปพูดกับ กับ กับคนที่เลี้ยงเนี่ยว่า เออ พนันใหม่สิ เดี๋ยวฉันจะแบบ ฉันจะลาก แต่ครั้งนี้ขอให้คุณพูดจาดีๆกับฉันนะ คราวนี้คนที่เลี้ยงโคก็ไปพนันใหม่นะครับ ก็เอาเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตแล้ว แทบจะขายบ้านแล้วนะครับ ก็ไปพนันใหม่ ปรากฏว่าคราวนี้ของการเริ่มต้นแข่งขันเนี่ย เพราะโค เอ่อ เจ้าของโคก็พูดจาดีมากเลย โอ้โห แทบจะเป็นแบบ โอ้ย น้ำเชื่อมเลยอ่ะ หวานมากเลย พระโคผู้จำเริญนะ <laughs> คือแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะพ่อโคผู้จำเริญเดินต่อไปเถอะนะไปต่อเถอะนะสู้ๆนะคือให้กำลังใจพูดคำพูดดีๆตกหลุมก็ไม่ด่านะตกหลุมก็ไม่ด่าก็อุ้ยไม่เป็นไรนะพ่อโคไม่เป็นไรนะไปต่อนะพ่อโคสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะคือโอ้โหเป็น word of affirmation เลยอะนึกภาพเดี๋ยวแบบ ถ้าจินตนาการโคเป็นลูกเราอะ <laughs> เวลาทำผิดพลาดตกหลุมอะไรเงี้ยแล้วเราไม่บ่นไม่จู้จี้ไม่จุกจิกไม่ซ้ำเติมบอกแล้วแม่เห็นแล้วแม่เห็นไหมแม่เคยบอกแล้วทำไมไม่ทำอย่างนั้น พ่อเคยบอกแล้วใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเราเราไม่ word of affirmation อะ เราเราเรามีแต่คำลบๆคราวนี้ปรากฏว่าก็แน่นอนนิทานชาดกโคนันทวิสารเนี่ยก็ก็ชนะนะครับก็ได้ทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยก็โคก็ได้รับการเลี้ยงอย่างดีเลยนะครับก็เป็นนิทานที่ เอ่อเขาสอนกันไว้ว่าเรื่องของการพูดจาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ลองดูซิว่าคะแนนเต็มสิบลูกคุณต้องการ word of affirmation กี่คะแนนสิบหมายถึงเขาต้องการมาก ศูนย์คือเขาต้องการคือเขาไม่ต้องการเลยอ่ะข้อเนี้ยคุณลองให้คะแนนเล่นๆตอบในนี้ก็ได้ตอบในระหว่างที่ดูไลฟ์สดหรือดูย้อนหลังก็ได้หรือจะพิมพ์ในกระดาษพิมพ์ในมือถือเขียนในกระดาษหรือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปถามในกลุ่มไลน์เราอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตอบในกลุ่มไลน์กันก็ได้นะครับลองถามเล่นๆดู อันที่สอง act of service ข้อนี้เป็นวิธีการแสดงความรักที่พ่อแม่ไทยถนัดที่สุดเลย <laughs> act of service การลงมือทำบางอย่างให้ลูกนะครับจริงๆคุณแม่รู้ไหมการที่ทุกอย่างที่คุณลงมือทำให้เขา ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ชอบช่วยเหลือเขาพาเขาไปหา สิ่งที่เขาต้องการพาไปเที่ยว ทำนู่นทำนี่ให้ซักผ้าหาอาหารทำงานหาเงินบริการอะไรบางอย่าง นั่นคือ act of service หมดเลยผมถึงบอกว่าจริงๆข้อนี้พ่อแม่ไทยชอบใช้มากที่สุดในโลกแล้วล่ะ ชอบจริงๆนะครับคือคือ ข้อนี้มักจะเป็นสัญชาตญาณของพ่อแม่ไทยเกิดมาเป็นพ่อแม่ปุ๊บมักจะเก่งด้าน act of service ก่อน แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณลองถามตัวเองเล่นๆแบบไม่ต้องกลัวผิด คุณคิดว่าลูกอะ จากศูนย์ถึงสิบ ลูกต้องการภาษารักข้อนี้กี่คะแนน สิบคือต้องการมากขาดไม่ได้เลยศูนย์คือไม่ต้องการเลยไม่ต้องการสักนิด ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าวัยรุ่นไทยส่วนใหญ่กลับไม่ต้องการให้พ่อแม่ act of service จนเกินไปโดยเฉพาะเป็นวัยรุ่นแล้วไม่ชอบตอนเด็กอะชอบแต่ตอนเป็นวัยรุ่นอะจะสเกลการชอบจะน้อยถามว่ามีคนที่ชอบเยอะไหมยังมีนะครับวัยรุ่นที่ชอบ act of service เยอะๆจากพ่อแม่มีแต่ส่วนใหญ่ไม่ชอบ พอไม่ชอบปุ๊บสมมุตินะ คุณลองเดาว่า ลูกน่าจะต้องการ ห้า แต่บังเอิญในชีวิตประจำวันทุกวันนี้คุณให้สักเก้าเลยอะ เท่ากับอะไรรู้ไหม อะไรที่คุณให้เกิน เขาจะรู้สึกรำคาญและอึดอัด อะไรที่คุณให้ขาด เขาจะรู้สึกว่าความรักความอบอุ่นมันหายไป ดูไม่ยุติธรรมเนาะ อะไรที่เขาอยากได้แล้วคุณให้ไม่พอ มันจะนำพาไปสู่การขาดความรักความอบอุ่นในระยะยาวในอนาคต มันมันรู้สึกมันขาดไง ดังนั้นหลายคนจึงถามผมเนี่ยว่า เอ้ยโค้ชมีลูกสองคนบ้างแหละ หรือมีลูกคนเดียวบ้างแหละ ให้ความรักเต็มที่ทำไมรู้สึกลูก ลูกยังรู้สึกว่าเราไม่รักเขาอะ ก็เพราะคุณให้ ในสิ่งที่เขาต้องการน้อยเกินไป น้อยกว่าสิ่งที่เขาต้องการ สเกลเขามันอาจสิบไง แต่คุณให้แปด คุณให้เก้า มันก็ยังขาดอีกหนึ่งอย่างเงี้ย แต่อันไหนที่คุณให้เยอะ เขาต้องการน้อย อึดอัด รำคาญ จริงๆ อี พี นี้ดีมากนะ เพราะว่ามันทำให้คุณตอบโจทย์คำถามได้สองข้อเลย ทำไมลูกรำคาญเราคะ เออ ก็เพราะเราให้เยอะในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ ทำไมลูกรู้สึกว่าเรายังไม่รักเขาอะคะ ยังรักเขาไม่มากพอ ก็เพราะคุณให้เขาในสิ่งที่เขาต้องการน้อยไป เนี่ย คือจริงๆ อี พี นี้มันตอบคำถามสองข้อนี้ได้เลยนะครับ นะ อ่ะ นี่คือภาษารักข้อที่สอง วันนี้หูไปช้ามากเลย วันนี้ผมพูดช้านะครับ เนื่องจากหิวมากนะครับ โอ้ วันนี้ <laughs> นอกเรื่องไปแล้วนะ ไปต่อไปต่อ หนึ่ง ไปแล้ว word of affirmation เนาะ ตะกี้นี้ใช่ไหมครับ เป็นภาษาแห่งคำพูด สอง act of service ภาษาแห่งการกระทำ สาม body touch เป็นอีกภาษาหนึ่งที่พ่อแม่ไทยต้องการ ต้องการอะไรรู้ไหม หมายถึงต้องการจากลูกอ่ะ <laughs> ชอบไปกอดลูกแล้วชอบให้ลูกกอดกลับ เอ้ย คุณ ถ้าคุณเจอลูกที่แบบ อื้อหือ โตวัยรุ่นเท่าไหร่แล้วก็ยังชอบให้พ่อแม่กอดอยู่นี่คุณก็ ดีอ่ะ ดี คือ คือมันก็เป็นจริตที่บังเอิญตรงกันเป๊ะๆนะ แล้วถ้ายิ่งคุณมีความสัมพันธ์เชิงบวกที่ดีนะ ผมเจอหลายเคส คุณฟังดีๆ ทุกวันนี้มีเด็กคนหนึ่งที่จบคลาสปีของผมไปประมาณหกปีแล้ว เด็กคนนี้จบคลาสปีหรือ coaching class ผมไปหกปีแล้ว ทุกวันนี้แม่งเรียนมหาลัยจนจะจบแล้วอะเรียนอยู่จุฬาจนจะจบแล้ว คุณรู้ป่าวว่าตอนที่มาเข้าคลาสพ่อแม่เขาอะแม่กับลูกอะแม่กับลูกชายอะขัดแย้งกันมาก ขัดแย้งกัน conflict กันสุดๆก้าวร้าวจนลูกไม่น่ารัก สุดท้ายแม่เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนจนทำให้ลูก ขนาดอยู่ม.ปลายอยู่ม.หกโรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งในประเทศไทยอะ ลูกยังมาขอหอมแม่เป็นประจำอะ body touch ลูก ยังมาขอกอดแม่เป็นประจำอะจากเดิมที่ก้าวร้าวกันไปแล้วอะ ความสัมพันธ์ทำให้บางครั้งภาษารักเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เนี่ยเออแล้วเด็กบางคนชอบ ให้สัมผัสจับกอดแต่เราเป็นคนไม่ชอบ มีพ่อแม่หลายท่านมากนะครับที่เอ่อเป็นคนที่ไม่ชอบ ใช้ภาษารักข้อนี้กับลูก ทั้งๆที่ลูกต้องการ ผมเจอหลายเคสมากนะครับ เป็นคุณแม่ที่แบบโอ๊ยรู้อะว่าถ้าให้ข้อนี้กับลูกลูกเต็มอะเติมเต็มความรักได้เต็มที่ แต่ตัวเองเป็นคนไม่ชอบให้ลูกมาคอเคลียร์ ก็น่าเสียดายเนาะถ้าไม่ฝืนอีโก้ตัวเอง แล้วทำสิ่งนี้ซะ พ่อแม่บางคนอยากให้ลูกกอดครับ อยากให้ลูกกอด ถ้าลูกไม่กอด ไม่แปลว่าลูกไม่รัก แปลว่าคุณเข้าใจผิด เพราะความรักมีตั้งหลายหลายช่องทางเห็นปะเราพูดมาสามช่องทางแล้วอะ การที่ ลูกไม่กอดไม่ชอบกอดคุณ แต่คุณชอบกอดเขา มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณ คุณก็แค่เปลี่ยนภาษารักใหม่ที่เขาต้องการ คุณจะเห็นว่าเขารักคุณจริงๆนะครับ กอดอุ้มตบมือไหล่อะไรพวกนี้โอ้ได้หมดเลยอะไรที่สัมผัสนะครับ ลองดูศูนย์เต็มสิบ คุณคิดว่าลูกต้องการจากคุณเท่าไหร่ เอ่อแล้วก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ เขาต้องการจากคนละคนแตกต่างกันด้วยนะ บางทีต้องการจากแม่เป็น body touch ต้องการจากพ่อเป็น word of affirmation หรือต้องการข้อเดียวกันทั้งสองคนก็ยังได้นะ ของพวกนี้มันดิ้นได้ เดี๋ยวผมมีข้อสังเกตช่วงหลังให้ให้ฟังนะครับ อันที่สี่ผมขอข้าม เพราะ เพราะว่ามันไม่สำคัญเลย จริงๆผมจะเรียกมันว่าสี่ภาษารักแล้วด้วยซ้ำ เพราะข้อสี่มัน พูดตรงๆนะ อย่าใช้บ่อย อย่าใช้บ่อย มัน มีสาเหตุอย่างหนึ่ง พ่อแม่ไทยส่วนใหญ่เข้าใจคำว่ารางวัลและ รางวัลและการติดสินบน ผิด กิฟต์เนี่ยมันคือการให้ของขวัญของฝากเนาะ อย่างเช่นอะไรอะพรุ่งนี้เนาะ อั่งเปา เตรียมอั่งเปาให้ลูกหรือยังครับ นี่ผมโดนอั่งเปาเรียบร้อยแล้วนะ ภรรยาผมวันนี้ ซื้อซองมา เยอะมาก แล้วส่งอั่งเปาส่งซองมาให้ผม แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมารับอั่งเปา อ่าเนี่ย การที่คุณให้อั่งเปาลูกเนี่ย <laughs> มันคือ มันคือกิฟต์ แต่ที่ผมไม่แนะนำให้ใช้เลย หรือเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะทุกคนจะใช้อยู่แล้วโดยอัตโนมัติ และสอง บางทีเราแยกไม่ออกระหว่างติดสินบนกับรางวัลเราชอบบอกก่อนว่าอยากจะให้อะไร เช่น ถ้าหนูสอบเทอมนี้ไม่ตกเลย เดี๋ยวแม่ให้อันนี้นะลูก อันนี้ติดสินบน จริงๆในทางจิตวิทยาไม่ดีเลยนะ มันทำให้เด็กไทยเห็นแก่ตัวและหวังรางวัล ทำให้เขาคาดหวังว่าจะทำ บางอย่างแล้วได้ผลตอบแทน แต่แน่นอนอะตอนนี้มันเพียวๆอย่างเดียวไม่ได้นะ ผมก็เลยไม่อยากแนะนำเรื่องนี้ไง ข้อนี้เว้นไว้นะ เว้นไว้นะ ไม่ต้องใช้ เพราะอะไรรู้ไหม ผมค้นพบว่าใช้สี่ข้อทดแทนกันได้ ข้อสุดท้าย quality time ของขวัญแห่งเวลา ภาษาแห่งเวลา ภาษานี้เป็นภาษาที่สำคัญมากและพ่อแม่ไทยส่วนใหญ่ละเลยครับ หลายคนไม่เคยเข้าใจเลยว่าบังเอิญลูกวัยรุ่นยิ่งต้องการข้อนี้สำหรับส่วนใหญ่นะ เลยก็เลยไม่ให้ คิดว่าตัวเองเป็นแม่ full time เป็นพ่อ full time มีเวลาให้กับลูกเยอะ เลยคิดว่า เราโอเคละเปล่า เวลาเยอะ กับเวลาคุณภาพมันต่างกันมากเลยครับ ต่อให้คุณมีเวลาอยู่กับลูกแค่ชั่วโมงเดียว มีพ่อแม่หลายคน เอ่อ ที่อยู่ในคอร์สพิชิตใจลูกวัยรุ่นของเรานะครับ แล้วไม่ใช่พ่อแม่ที่มีสถานะร่ำรวย ตรงกันข้ามเป็นคนหาเช้ากินค่ำกลับบ้านทีเที่ยงคืน อยู่ในกลุ่มเราเนี่ย แต่คุณรู้ไหม เขาประสบความสำเร็จในการพิชิตใจลูก เพียงเพราะเขาใช้เวลาแค่วันละครึ่งชั่วโมง ไร้สาระกับลูก ถ้าคุณทำตัวไร้สาระกับลูกได้เมื่อไหร่ นั่นนับเป็น quality time ครับ หลายคนถามผมว่า quality time สำหรับวัยรุ่นคืออะไร อะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ต้องคุยเรื่องการบ้าน ไม่ต้องคุยเรื่องเรียน ไม่ต้องถามว่าวันนี้เรียนอะไร ไม่ต้องถามว่าการบ้านเสร็จหรือยัง ไม่ต้องถามเรื่องโรงเรียน คุยเรื่องที่เขาชอบ อยู่กับเรื่องที่เขาชอบ สัมผัสเรื่องที่เขาชอบ ให้ความสำคัญกับเรื่องที่เขาชอบ หรือทำเรื่องไร้สาระในมุมมองของเรากับเขา นั่นคือ quality time ลองถามดู เล่นๆ ลูกต้องการข้อนี้ กี่คะแนน เต็มสิบ นะครับ เออ ลองดูนะครับ อ่ะ มีข้อสังเกตให้ มีข้อสังเกตให้ ข้อสังเกตมีสองข้อนะครับ คุณแสดงออกภาษารักกับลูกข้อใดมากที่สุด โอ้ บางคนคุณแม่บอกว่า เป็นคนที่ชอบแสดงออกแบบ act of service ค่ะ ชอบทำอาหาร ชอบขับรถไปรับไปส่ง ซักเสื้อผ้าให้เขา รู้สึกอยากปรนนิบัติเขามากเลย อยากจะเก็บห้องให้เขา คุยกันเรื่องห้องรกเนาะ เออ อยากจะเก็บห้องให้เขาว่า มันเป็นความรักอะที่เราอยากจะแสดงออกให้ลูกนะครับ มันเป็นความรัก แต่คำถามที่สองคือ แล้วคุณคิดว่าลูกต้องการข้อไหนมากที่สุด สองคำตอบนี้แหละครับ จะทำให้คุณเห็นแกลบหรือช่องว่างว่า สิ่งที่คุณทำมันตรงจริตลูกไหม มันเกินจนเขาอึดอัด หรือมันขาดจนเขารู้สึกขาด และถ้าทำถูกจริตปุ๊บ คุณจะไม่ต้องทำภาษาอื่นมากเลย เช่นลูกต้องการ word of affirmation คุณใช้ภาษาอื่นก็ได้ แต่คุณควรให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับข้อนี้ ลูกชอบข้อไหน คุณเดาลูกถูกอยู่แล้ว ผมให้เวลาไม่เกินสามวันยังไงคุณก็เดาถูก พ่อแม่ทุกคนมีสัญชาตญาณเพียงพอที่จะเดาลูก หรือต่อให้เดาไม่ถูกคุณไปถามลูกก็ยังได้ แต่เวลาถามลูกตัดข้อสี่ไปด้วยนะครับ ไอ้กิฟอะครับ ไม่งั้นวัยรุ่นไทยส่วนใหญ่แม่งตอบกิฟ <laughs> ตัดข้อสี่ทิ้งก่อนนะครับ แล้วลองไปถามเขาดูเนาะ สรุปในบทเรียนนี้นะครับ แต่ละคนก็มีต้องมีความต้องการในช่องทางที่แตกต่างกันเนาะ แม้กระทั่งเราอ่ะ เราต้องการให้สามีแสดงความรัก ช่องทางที่เราต้องการมันก็อาจจะต่างกับที่สามีแสดงกับเราก็ได้นะ เออ อย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเราต้องการให้สามีตามอกตามใจนะแบบมีเวลาให้อย่างเงี้ยเออเราต้องการ quality time นะแต่สามีแบบทำงานเยอะคุณพ่อเราทำงานเยอะอย่างเงี้ย ก็ได้ สรุปข้อที่สองคือต่อให้เรารักเขามากแค่ไหนนะครับเขาก็จะรับรู้ความรักนั้นได้น้อยถ้าเราแสดงออกไม่ตรงกับจริตของเขา นี่สำคัญสำคัญจริงๆและสามก็คือ ทำมากได้น้อย ทำน้อยได้มาก <laughs> ทำมากได้น้อยเพราะว่าเราทำไม่ถูกไง ไม่ถูกไม่ถูกช่องอ่ะเออทำน้อยได้มากก็เพราะเราทำถูกช่องอ่ะลงทุนน้อยๆเราต้องเป็น parent smart parent นะครับเราต้องเป็นพ่อแม่ที่ฉลาด ไม่ต้องทำอะไรเยอะมากแล้วเราเป็นพ่อแม่เราก็เหนื่อยแล้วจริงๆนะ เราต้องหยุดบ่นหยุดสอนหยุดว่าเลิกใช้วิธีเก่าๆแค่นี้เราก็เหนื่อยแล้วแม่ คือคุณจะเอาสมองไปทำอะไรได้อีกคือแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว หยุดบ่นหยุดสอนหยุดว่าไปหาความสุขใส่ตัวให้เวลากับการที่ลูกผิดพลาดแค่นี้คุณก็เป็นแม่ที่เหนื่อยแล้วนะ ดังนั้นเวลาจะให้ความรักกับลูก อย่าทำเยอะ ทำเลือกที่มันตรงจริตนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในกลุ่มไปชวนคุยกันในกลุ่มนะใครที่ดูแล้วก็ลองไปตอบในกลุ่มดูว่าในบรรดาห้าข้อนี้คุณลองตอบสองคำถามตะกี้สิไอ้คำถามที่ว่า คุณแสดงออกภาษารักข้อใดกับลูกมากที่สุด แล้วคุณคิดว่าลูกต้องการข้อไหนมากที่สุดเนี่ยลองตอบตอบสองข้อนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้คุณเห็นแกปไงเนาะเออ โอเค น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ อี พี วันนี้เนาะก็ ขอบคุณมากเลยนี่ไง Body Touch ลูกชายเดินมาหอมแก้มเลยโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับเนี่ยก่อนนอนดู TikTok สิบห้า นาทีการดู TikTok ด้วยกันนั่นคือคุณใช้ Quality Time สิบห้า นาทีมีความสำคัญมากกว่าสามชั่วโมงที่มันไร้สาระ อุ้ยต้องพูดประโยคนี้สิบห้านาทีที่คุณดู TikTok กับลูก มีค่ากว่าสามชั่วโมงที่คุณ คุยกับเขาแต่เรื่องมีสาระ เฮ้ย มีค่ากว่าเยอะ นะ อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาเริ่มต้นจากการเติมเต็มความรักของเขาให้ตรงจุดแล้วความรักนั้นจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้อย่าง ล้นเลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับ